สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้องทักทาย FC ทุกท่านที่เขามารับชมนะครับ EP นี้ถามกันมาหลายครับพี่น้องนะครับ FC เพิ่นอยากได้งัวผูพ่อได้เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์เลี้ยงงัวฝูงอยู่อยากหาพ่อพันธุ์โครงสร้างดีๆสีจัดๆครับพี่น้องมื้อนี้บ้าวาที่มาพอแล้วภาพพี่น้องมาฝากเอางัวผูงามๆมาฝากพี่ฝากน้องเฮามื้อนี้มาอยู่ที่มาโนดฟาร์มครับน้องเก่งว่ามื้อนี้มีอนาคตพ่อพันธุ์
ครับ ครับ
มีหัวโลนทองครับพี่น้องมื้อนี้จะทักทายน้องเก่งกันหน่อยครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับมาโนดฟาร์มนะครับผม กะพิกัดนะครับอยู่บ้านสาบัวนะครับตำบลกำมะลาไสยอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเบอร์โทรนะครับ0955485871นะครับเบอร์ไลน์กับเบอร์นี้เพิ่มตรงเบอร์โทรนะครับผม Facebook มาโนดฟาร์มบามันนะครับเป็นภาษาไทยนะครับว่าเขาว่าออกจะอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งตลอดนะครับกับฝากกดติดตามไว้นะครับมื้อนี้มีที่เด็ดครับอนาคตพ่อพันธุ์ลูกพ่อนอกนะครับแล้วก็มีงัวแม่ทอง2แม่แล้วก็แม่สาวแม่หนึ่งครับผม
ครับผม
ครับเอาเน้นๆซีเบอร์เลยครับมื้อนี้
เอา ใครอยากได้พ่อพันธุ์นะครับผม
ครับ ครับ
ก็เป็นเลือดพ่อนอกนะครับผมเป็นสาย
ครับ
VL Apache ครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
นะครับผมนุ่มน้อยตัวนี้นะครับเบิ้งเม็ดสีนะครับผม
ครับ
งัว VL ก็ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่บ้านเฮานำเข้ามา
ครับ
นะครับเฮ็ดน้ำเชื่อก็มีแล้วก็มีพ่อดังๆจัง
ครับ
VL Apache 1/50 ครับพี่น้อง
ครับ
อันนั้นคือสาย VL ที่หลายท่านคุ้นหูกันสำหรับนุ่มน้อยตัวนี้นะครับกับเป็นสาย
ครับ
VL นะครับพอเพิ่นเป็นชื่อว่าไงครับพอเพิ่น
อาปาเช่5/15ครับ
อาปาเช่5/15 ก็คือว่าเป็นงัวนอกนะครับพี่น้องอาปาเช่5/15เป็นพ่อพันธุ์นอก
ครับ ครับ ครับ
นะครับเป็นลูกชายของอาปาเช่1/50น้ำเชื่อน้ำเขานี่แยกเพศนี่หลอดละ5,000 ถึง 6,000นะครับผมอาปาเช่1/50นะครับนะครับก็ถือว่าเป็นสายพันธุกรรมที่ถูกพัฒนาใน VL นะครับลูกชายเพิ่นก็5/15ซื้อดังทรงซื้อเสียงโด่งดังนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ลูกชายเพิ่นนะครับลูกชายอาปาเช่5/15อายุกี่เดือนนะครับ
อายุ10 เดือนครับผม
10 เดือนนะครับผมเอาตัวนี้เป็นลูกผสมหรือเลือดร้อยครับ
ครับ เป็นลูกผสมครับ
ตัวนี้เป็นลูกผสมนะครับผมเอาเอกสารครบนะครับผมเบิ้งนะครับ
เอกสารครบ ครับ
โครงสร้างนะครับเบิ้งความบวนของเพิ่น นี่ครับไผอยากได้พ่อพันธุ์ไปปรับสีโครงสร้างดีๆลึกๆครับพี่น้องนะครับผมนี่ครับ
ครับ
กล้ามเนื้อดีนะครับคอขาก็ดีนะครับพี่น้องเอาเบิ้งไข่ก็ได้ท่านหาตัวผู้คุ้มพ่อ คุ้มฝูงส่วนมากก็อยากได้แบบไข่ดำนะครับผมก็จะยืนยันความโบดจักหน่อยนะครับปลายหุ่มสีดำ ทู่หน้าทู่หลังดีนะครับพี่น้องเลี่ยม ดีนะครับ
เหลี่ยมดี สมูท
135หอดน้ำส่วนสูง
135บวกครับ
เอามากับอายุจักเดือนครับ
10 เดือนครับผม
10 เดือนนะครับรอๆเลยผู้ใดสนใจน้องเก๋งเปิดไว้ไลฟ์ไปไหนครับมองเปิด
ครับ มากน้ำเปิดไว้45,000ต่อรองได้ครับ
45ต่อรองได้ครับลูกชายอาปาเช่
ครับ ครับ
5/15เบิ้งนะครับหนารอๆเลยพี่น้องโบดจัดๆนะครับ40,000กับอีก
เบิง บวจัด 5,000 บาทต่อรองได้ครับ
5,000 บาทต่อรองได้นะครับเปิดมาเอาผูพ่อพันธุ์มาแบ่งก่อนนะครับอีพีก่อนหลายท่านติดตามมาโนดฟาร์มกับบอท่านนะครับอีพีนี้
ครับ ใครสวย <laughs> มันว่าแมนสิหาได้ยังไงเลยครับ
นี่ครับนอกดีนะครับเบิ้ง
ตัวดีๆ
นะครับที่สำคัญเรื่อง pigment หรือเม็ดสีนี่แหละพี่น้องเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ ครับ
บ้านเฮานิยมงัวแดง สายVL นะครับผมก็ถือว่าตอบโจทย์งัวบ้านเฮา
ครับ
ตัวนี้นะครับสาย อาบาเช่1/50 นะครับลูกไส้5/15นะครับผมก็ทายต่อพันธุกรรมมาหาหนุ่มน้อยตัวนี้แหละครับพอเพิ่นเป็น5/15เด้อครับพี่น้องก็สายอาบาเช่
ครับ
เอาสนใจทักทายมาได้รายละเอียดผมคืนให้นะครับเอาต่อไปเดี๋ยวเบิ้งงัวทองนะครับมาเนี่ย
ครับ เอาว่าแม่สาวครับเอาแม่สาวเลยครับ
เอาสาวก่อนเนาะ เอาแม่สาวก่อนครับพี่น้องเอาเบิ้งแม่สาวหลายท่านกำลังหาแม่บอกแม่พันธุ์เอาวัวสาวมาฝากที่ฝั่งน้องเฮานะครับตัวนี้เป็นวัวสาวอายุกี่เดือนนะครับ
ครับ ครับ อายุ15 เดือนครับผม
15 เดือนครับพี่น้องอีกประมาณ3-4
ครับ
เดือนนี่ก็ได้ผสมแล้ว
ครับเพิ่นเริ่มเป็นสัตว์แล้วครับ
เป็นลูก ผสมบรามัน
ครับ
นะครับลูกผสมบรามันส่วนสูงหนุกเจ๋งวัดได้หลายไปนะครับ
145บวกครับ
145 บวกเป็นลูกสาวของพ่อ
ครับ ไอ KF68 ครับ
ลูกกาเลตเค68พี่น้องผมไปเบิ้งนะครับกระดูกกระเดี่ยวโครงสร้างดี
ครับ ครับ
นะครับเบิ้งครับคอขาใหญ่ๆเบิ้งพี่น้อง นี่แหละครับเกรดแม่บอกองศาขาสวย
ขอขาดี
นะครับเส้นหลัง นะครับผมเส้นหลังดี
ครับ
ส่วนสูงนี่ในเกรดงัวสาวอายุ15 เดือนมากกับส่วนสูง
45บวกแน่นอนครับ
145 บวกแน่นอนเนาะ
ครับประกัน145ครับ
เอาไปหาแม่บอกอยาก จะเปลี่ยนแม่บอกยุคคอกบ่ค่อยถูกใจหรืออยากจะได้
ครับ
นะครับผมใหญ่ๆจังหน่อยพ่อไปได้พัฒนาเนาะ
แม่นครับ ตัวนี้เหมาะครับ
เหมาะเลยเนาะ
แม่นครับมันโค้งสร้างดีครับ
พ่อเขาเป็น
ไอ้68ครับ KF68 ครับ
KF68 นะครับผม
อันเพื่อนจะมีห้อยล่ำปีอยู่สันดังนิดนึงนะครับ
นี่นะครับผม
แม่นครับ
อาจจะเคยเป็นตาน้อยครับพี่น้องแล้วก็หายไปแล้วนี่ครับเป็นแผลเป็นซื่อหมองเดียวนะครับผมเด่นๆที่เห็นชัดๆเลย
แม่นครับ หายแล้ว ครับ ครับ
นะครับผม
แต่ว่าบ่มีผลหยังแล้วครับ
เอาเปิดไว้เท่าไหร่ครับอันนี้
เอานี่เปิดไว้ 43,000 บาทต่อรองได้ครับ
43ต่อรองได้ครับพี่น้องงวดโตยางใหญ่เลยพี่น้อง
ครับ ไงครับ
ได้แม่บอกลูกสาว KF68 นะครับ
ครับดูดีๆเลย
เบิ้งครับเส้นหลังดีพี่น้องผมให้เบิ้งนะครับเบิ้งหางใหญ่ๆเลยพี่น้องโครงสร้าง เบิ้งมัดกล้ามเนื้อเพิ่นโดยเฉพาะคอขา 68พี่น้องเบิ้ง
ครับ ขอขาไง
ชีดก็ดีนะครับในราคา 40,000 กับอีก
ครับ 3,000 บาทครับ
3,000 บาทต่อรองได้ครับแม่บอกเกรดนี่ก็พ่อเอาไปเลี้ยงนะครับสำหรับ
ครับต่อรองได้ ครับ
FC ผู้กำลังหาตัดสินใจได้นะครับมักพ่อพันธุ์ตัวใดเลือกไว้แล้วก็อยากได้ไปผสมอยากได้แม่บอกโครงสร้างดีๆถือว่าตอบโจทย์นะครับลูก68ตัวนี้ไงนะครับผม15
ครับ
เดือน145บวกถึง147ผู้ละผมเบิ้งแล้วนะครับผมก็ทักทายมาได้ราคานี้ยังต่อรองกันได้เนาะ
ต่อรองได้ครับผม
รถทรงกับมี่ครับพี่น้อง
ครับ
เอาตัวต่อไปนะครับ
อันนี้เป็นง้อทองครับ
ตัวต่อไปตัวนี้เป็นวัวท้องนะครับท้องกี่เดือนแล้วครับตัวนี้
เป็น ครับ ท้อง2 เดือนกว่าครับผม
2 เดือนกว่าๆนะครับผมยืนให้สวยลูกเร็วนะครับท้อง2
ครับ
เดือนกว่าๆเป็นลูกตัวที่
ครับ เป็นสาวทองแรกฟันน้ำนมเลยครับ
สาวท้องแรกฟันน้ำนมนะครับเป็นงัวสาวท้องแรก
ครับ
ตัวเพิ่นเองเป็นลูกพ่อไหนครับ
เป็นลูกเคฟ68ครับผม
ลูกสาวกาเลเค68ด้วยกันตัวนี้เนาะ
ครับมีใบมีหลอดให้ครับ
เอา นะครับไผมักลูก68 ตัวนี้ท้องเรียบร้อย
ครับ ครับ
นะครับประกันท้องเป็นสาวท้องแรกพร้อม
แมนครับ
ท้อง2 เดือนกว่าๆตรวจซาวเรียบร้อย
แมนครับ ตรวจเรียบร้อยครับ
ส่วนสูงมี
145บวกครับ
145บวกไปหา47ด้วยครับพี่น้องตัวนี้
ครับ
ลำโตยาวนะครับสีแดงเข้มโบดหนังดี
หนังดี ครับ
ในท้องเพิ่นใส่พอได้ไหมครับ
ทองครับจัมโบ้ครับ
เจ้าจัมโบ้นะครับผมโมริโนจัมโบ้ของโชคนิรมิตเนาะ
ครับ แมนครับ แมนครับ
เจ้าโมริโนจัมโบ้นี่เป็นลูกของสโมกิงกัน109/7 นะครับผมถ้าผมจำบ่ผิดนะครับผมเอา68บวกเจ้าจัมโบ้ลูกไส้สโมกิงกันครับพี่น้อง
ใส่กล้ามเนื้อเข้าไปอีกครับ ครับ ครับ
ของโชคนิรมิตฟาร์มเนื้อนี่หลายแน่นอนจัมโบ้แล้วก็หนาลึกนะครับผมถ้าใครเห็นในงานประกวดหรือนะครับผมโชคนิรมิตฟาร์มเพิ่นเอาไปโชว์ในงานประกวดหรือว่าผมเคยไปทายนะครับเบื้องนี้ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานก็ได้ครับพี่น้องเจ้าจัมโบ้เห็นตั้งแต่สมัยน้ำเขามาแต่โมเรโนมาอยู่เมืองไทยใหม่ๆผุนละพี่น้องตอนนี้ก็ถือว่าลูกเต่าเพิ่นออกมา
ครับ ครับ
ได้หนาได้ลึกเลย เปิดไว้หลายไปเลยครับแม่นี่
เปิดไว้49,000ต่อรองได้ครับ
49ได้งัวทองนะครับผม
ครับประกันท้อง
เอา ประกันตำนี้เนาะ
ประกันตำนี้ครับ
ประกันทองพร้อม
ครับ
นะครับผมใครสนใจเป็นสาวทองแรกนะครับตัวนี้เป็นลูกกาเดเคฟ68ท้องกับจัมโบ้นะครับเอา
ครับ ฟันน้ำนมอยู่ครับ แขวหันรุดอยู่
โมเรโนเจ้าจัมโบ้นี่แหละพี่น้องนะครับสายสโมกกิ้งกัน
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นสายที่พ่อแม่พี่น้องเข้าได้ยินก็คือคุณหูกันแน่นอนนะครับผมสโมกกิ้งกัน109/7พอพัน อย่าว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ครับตอนนี้นะครับผมเอาเลี่ยมโตดีชีดสวย
หนังดีครับ
เอาหนังดีนะครับพี่น้อง
ยังขาดความสมบูรณ์นิดนึงครับ
ผมให้เบิ้งชีดง่วงงามครับพี่น้องเบิ้งนะครับแม่บอกดีๆต้องชีดสวยแบบนี้ครับให้ลูกให้เต้ามาชีดบ่บิดบ่เบี้ยวบ่ย่อนนะครับผมบ่ปูดบ่ไข่นะครับอันนี้ก็ถือว่าคุณภาพแน่นๆเลยในราคา
ครับ ครับ 49,000
49,000ครับพี่น้องเลย
ต่อรองได้อีกครับ
เอา นะครับตะกี้คันได้เกรดนี่ท่องพร้อมประกันให้แบบนี้จูงออกคอกนี่ต้องมี79ถึง89 แน่นอนล่ะพี่น้องนะครับคันเฟรมแบบนี้
แน่นครับ ครับ อันนี้พิเศษครับมือนี้พิเศษ
ครับเอาพิเศษครับพี่น้องวันนี้มาโนดฟาร์มบ่ว่าจะเป็นพ่อพันธุ์บ่ว่าจะเป็นแม่สาวลูก68หรือว่าลูก68ท้องกับเจ้าจัมโบ้
ครับ ครับ ครับ
นะครับทักทายมาได้ครับผมราคาต่อรองกันทุกโต
ครับ ครับ
นะครับต่อไปตัวสุดท้าย
ครับ
ไผมักหัวหล่นธรรมชาติครับพี่น้องนะครับเลี้ยงงัวแล้วย่ามหมอมาเห็ดเขานี่น้ำตาไหลน้ำนี่ครับเอาแม่บอกเกรดหัวหล่นธรรมชาติไปเลี้ยงครับพี่น้องตัวนี้ท้องยังครับแม่นี่
ครับ ตัวนี้ท้อง7 เดือนแล้วครับประกันท้องครับ
ท้อง7 เดือนอีก2 เดือนคลอดครับพี่น้อง
ครับ
ผมให้เบิ้งเขาเพิ่นนะครับผมตัวนี้จะหัวโล้นตั้งแต่กำเนิดนะครับผม
ครับผม
จะบ่มีเขาตั้งแต่เกิดเลยครับลูกเพิ่นออกมาก็มีโอกาสนะครับผมใส่พอพันธุ์ นะครับผมไว้ ลูกออกมาก็มีโอกาสที่จะ หัวโล้น
ครับ
นะครับในท้องเพิ่นพ่อได้ครับ
ไออาปาเช่008ครับผม
อาพาเช่008ครับพี่น้องกับสายอาพาเช่ก็น่าจะเป็นสาย
ครับ
VL ละพี่น้องนะครับผมอาพาเช่นะครับ
แม่นครับ
VL อาพาเช่นะครับอาจจะเป็นลูกไส้นะครับจากฟาร์ม VL ตัวนี้นะครับท้อง7 เดือนเนาะ
7 เดือนประกันท้องให้ครับ
7 เดือนรับประกันติดท้องให้ครับพี่น้องนะครับหลวงเก้งว่ารับประกันติดท้องให้ เอา 148 ฮอดว่าส่วนสูง
ถึงครับ 147 บวก
147 บวกเป็นท้องแรกไหม
ครับ สาวท้องแรกคือกันครับ
ตัวนี้เป็นสาวท้องแรก ตัวเขาเองเป็นลูกของ
โนเบิลครับผม
เจ้าโนเบิลนะครับ
ครับ
โนเบิลนี่คือพ่อพันธุ์ของ SG นี่เนาะ
แม่นครับ
โนเบิลตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
นะครับผม เป็น SG ครับพี่น้อง
ผมก็จำรหัสว่าได้
เจ้าโนเบิลนะครับ ก็เป็นสายพ่อพันธุ์ของเพิ่นก็จะเป็นงัวเทาครับพี่น้อง เป็นงัวเทาเบอร์ต้นของโลกคือนะครับ มิสเตอร์โนเบิลนี่แหละครับพี่น้องนะครับผม ก็เป็นพ่อพันธุ์ที่สายพันธุกรรมที่บ้านเฮาเอามาพัฒนาในเกรดของงัวเทามาบีดเป็นแดงนะครับ เทาบีดแดงนะครับพี่น้อง โนเบิลนี่นะครับผม เอา 7 เดือน อีก 2 เดือนคลอด
ครับ คลอด
147 บวก มีแน่นอน ครับ เป็นสาวท้องแรก
ครับ
เขาเป็นลูกสาวโนเบิล ท้องกับเจ้าอาปาเช่
008 ครับ
008 ราคาเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
ครับ เปิดไว้ 59,000 ต่อรองได้ครับ
59 ต่อรองได้งัวโพหัวโล้นธรรมชาตินะครับ
ครับ
ตัวนี้ลูกออกมามีโอกาสที่จะหัวโล้นธรรมชาตินี่ ผมว่าเกิน 70% แน่นอน
ครับ
นะครับ เกิน 70% เพราะว่าพันธุกรรมจะได้จากแม่มาหลายก็พอแน่นอนนะครับ ตามหลักของพันธุกรรมนี่นะครับผม โอกาสที่จะออกมาเป็นทางแม่ครับ หัวโล้นธรรมชาติแบบนี้ สวยๆ ครับพี่น้องนะครับ จากมาโนดฟาร์ม
ไผงบเถิงสิยกคู่ก็ได้ มีพิเศษให้นะครับ
เอา อยากได้ท้องคู่ก็ได้เนาะ
ครับ
ราคาพิเศษ ส่งแบบ VIP
ครับผม
รถเฮาส่งแบบ VIP พี่น้อง ฮอดหน้าคอกหน้าฟาร์ม เปิดคอกรอรับ ตรวจรายละเอียดต่างๆ เช็คต่างๆ ค่อยจ่ายเงินก็ยังได้เลย ที่คอกนี่เพิ่นมีมาตรฐานเชื่อถือได้แน่นอน จากมาโนดฟาร์ม
ครับ
ตรวจท้อง คลิปอัลตราซาวด์ เอกสารมีให้ครบนะครับผม เอามาเยี่ยมมาชมตัวจริง ใครผ่านมาทางกมลาไสย บ้านใดก็ครับ
บ้านสระบัวครับ ตำบลกมลาไสย อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับผม
เบอร์โทร 0955485871 เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้นะครับผม
ครับผม
ครับ
เอาสองท้อง ยกไปเลยก็ได้ครับ
งามๆ ครับ
ซื้อสองได้สี่
ครับ
ตัวนี้ท้อง 2 เดือนกว่า ตัวนี้ท้อง 7 เดือน
ครับ
หรือจะเอาไปทับเอากับลูก 68 ตัวพูนครับพี่น้องนะครับ หรืออยากได้อนาคตพ่อพันธุ์นะครับผม หนุ่มน้อยลูกอาปาเช่ 5/15 นะครับ ก็ทักทายมาได้
ครับ
นะครับผม เอานะครับ สีเข้มๆ หล่อๆ แบบนี้แหละพี่น้อง เอาไปถ่าเปลี่ยนคุ้มฝูง ปกติพ่อพันธุ์คันมีงัวฝูงกะจาก 3-4 ปีก็พอเปลี่ยนแล้วพี่น้องนะครับ มันจะเลือดชิดนะครับผม ก็หาตัวสีจัดๆ เหลี่ยมดีๆ แบบนี้แหละพี่น้องไปเลี้ยงนะครับ สำหรับวันนี้ที่มาโนดฟาร์ม ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยครับพี่น้อง ผู้เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ อีกหนึ่งคอกหนึ่งข้ามฝากไว้นะครับ มาโนดฟาร์ม อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้บ่าวว่าที่ก็มาเป็นสื่อกลาง ขอบคุณ FC ท่านนะครับพี่น้องนะครับจากลาพี่น้องท่านเดียวขอบคุณน้องเจ๋งนะครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ